องค์ใด พระสัมพุทธ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
วิสุทธิผุด ผ่องใส
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ตัดมูลกิเล
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สไกล หลีกในสิ่ง
นะโมตัสสะภะคะวะโต
รื่นรม
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เหมือนดวงแก้วน่าชื่นชม สัตว์โลกที่โศกสมดับระทมด้วยพระธรรม
หรือว่าฤทธิ์ของเมนทกะเศรษฐีก็เหมือนกันเนี่ยนะเป็นแพะที่มีรัตนะในพื้นที่ประมาณแปดกรีดของเมนทกะเศรษฐีปู่ของนางวิสาขาเนี่ยนะปู่ของนางวิสาขาก็ถือว่าเป็นผู้ที่มี ปุญญวโตฤทธิ์นะหรือแม้กระทั่งโชติกะหรือโชติยะเศรษฐีทั้งหลายผู้มีบุญทั้งหลายเขาเรียกว่าปุญญวโตอิทธิเนี่ยนะผู้มีบุญก็เรียกว่าปรารถนาอะไรก็สำเร็จดังใจหมดอ่ะ ส่วนวิชามยาอิทธิเป็นอย่างไรก็คือฤทธิ์ที่เป็นไปโดยในเป็นต้นว่าพวกวิทยาธรร่ายมนต์แล้วก็เหาะได้แสดงช้างบนอากาศเป็นต้นได้พวกนี้วิชามยาอิทธิฤทธิ์ก็คือฤทธิ์ที่เกิดจากเวทมนต์อาคมคาถาทั้งหลายนั่นแหละ นะสมัยก่อนก็เชื่อถือสมัยนี้ก็ชักยุบยุบไปเยอะแล้ว ไม่รู้ทำได้จริงไม่รู้นะจริงกับเกงใกล้ๆกันอะไร ส่วนสุดท้ายเนี่ยนะฤทธิ์สุดท้ายหมายถึง คุณวิเศษที่ทำกิจกรรมนั้นแล้วบังเกิด หมายความว่าสามารถประกอบกิจกรรมทำสำเร็จได้อย่างที่ตัวเองต้องการเพราะรู้จักปัจจัยเป็นอย่างดีเรียกว่าสำเร็จการประกอบโดยชอบเป็นปัจจัยนี้ก็ชื่อว่าฤทธิ์ฤทธิ์ชนิดหนึ่งเหมือนกันนะฤทธิ์ที่สามารถทำอะไรได้จนประสบความสำเร็จได้หาเหตุหาปัจจัยเรียกว่าองค์ประกอบสามารถสร้างรถสร้างอะไรทั้งหลายเป็นต้นได้พวกนี้ก็เป็นชื่อว่ามีฤทธิ์ชนิดหนึ่งเหมือนกัน เรียกว่าฤทธิ์เพราะสำเร็จโดยการประกอบโดยชอบในกิจกรรมนั้นๆคือบางคนเนี่ยมีบุญจริงๆนะพอคิดจะทำอะไรก็ทำเสร็จหมดอ่ะขอให้อยากทำปรารถนาที่จะทำเท่านั้นแหละแต่ว่าบางคนก็แต่ว่าเขาทนได้นะพวกนี้ถ้ามีใจอย่างแรงกล้าก็ไม่เลิกราที่จะกระทำกิจกรรมนั้นๆอธิบายว่ากำลังแห่งฤทธิ์สิบอย่างนี้ชื่อว่าอิทธิพละกำลังแห่งฤทธิ์ ฤทธิ์ทั้งหมดเหล่านี้ที่ฤทธิ์เหล่าใดที่พระพุทธเจ้ามีอยู่ เช่นอิทธิฤทธิ์ฤทธิ์ที่สำเร็จด้วยกำลังแห่งอภิญญาเป็นต้นเนี่ยนะฤทธิ์เหล่าใดที่พระพุทธเจ้ามีอยู่ญาติทั้งหลายของพระองค์ไม่รู้หรอกว่าพระองค์มีฤทธิ์อย่างไร ใช่ไหมก็คิดแต่ว่าเจ้าชายเนี่ยเจ้าชายอยู่ดีมีสุขออกไปบวชก็ไม่เห็นมีอะไรนี่ นะก็ก็คิดแค่นั้นเองก็ไม่รู้กำลังพระฤทธิ์ของพระพุทธเจ้าญาติทั้งหลายไม่รู้กำลังฤทธิ์ของพระพุทธเจ้าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายก็ไม่รู้กำลังฤทธิ์ของพระพุทธเจ้าว่าในบรรดาฤทธิ์สิบอย่างเนี่ยสิ่งใดมีแก่พระพุทธเจ้าและพระพุทธเจ้ามีความสามารถทำได้ขนาดใด ต่อไปก็บอกว่าพระญาติทั้งหลายเป็นต้นไม่รู้หรอกว่ากำลังปัญญาของพระพุทธเจ้าเป็นอย่างไร กำลังแห่งปัญญาปัญญาคืออะไรคืออรหัตตมรรคเนี่ยนะอันดับแรกเลยพระพุทธเจ้ามีปัญญาคืออรหัตตมรรคสามารถขุดรากเหง้าแห่งโลภะโทสะได้หมดเลย โดยเฉพาะอรหัตตมรรคเนี่ยนะขุดรากเหง้าคือราคะขุดรากเหง้าคือโมหะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นกำลังของปัญญาของพระองค์ หรืออรหัตตมรรคนี่แหละเป็น เหตุให้ได้คุณวิเศษทั้งที่เป็นโลกิยะและโลกุตระ เพราะอรหัตตมรรคเป็นปัจจัยนะปัญญาสารพัดชนิดเกิดขึ้นแก่พระพุทธเจ้า อันนี้เรียกว่ากำลังแห่งปัญญา พระญาติเหล่านี้ไม่รู้หรอกว่าปัญญาของพระองค์แม้นั้นเป็นเช่นนี้ บางท่านบอกว่ากำลังแห่งปัญญาหมายถึงอาสาธารณญาณหกประการ อาสาธารณญาณหกประการก็ชื่อว่ากำลังแห่งปัญญาของพระพุทธเจ้าอาสาธารณญาณหกมีอะไรบ้าง ก็หนึ่ง มหากรุณาสมาบัติญาณ สองอาสยานุสยญาณสามอินทรียโปรปริยติญาณสี่มหากรุณาสมาบัติญาณห้าสัพพัญญุตญาณหกอนาวรณญาณเนี่ยนะ อาสาธารณญาณหกก็คือพระญาติทั้งหลายไม่รู้หรอกว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยมีอาสาธารณญาณญาณที่ไม่สาธารณะแก่ชนทั่วไปเนี่ยเป็นเช่นไร หรืออีกในหนึ่งก็บอกว่าพุทธานุภาพหรือทศพลญาณก็ชื่อว่ากำลังของพระพุทธเจ้าเหมือนกัน เพราะว่าพระญาติเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายไม่รู้หรอกว่าพุทธานุภาพของพระพุทธเจ้าเป็นเช่นใดเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายไม่รู้หรอกว่า ทศพลญาณญาณที่เป็นกำลังสิบประการของพระพุทธเจ้าเป็นเช่นใดเนี่ยนะ อย่างเช่นพระองค์เนี่ยมีฐานาฐานญาณเนี่ยนะ พระองค์เนี่ยมีฐานาฐานญาณฐานาฐานญาณญาณที่สามารถกำหนดรู้ฐานะ และอฐานะของพระพุทธเจ้าเนี่ยนะ ฐานาฐานญาณเนี่ยมาจากคำว่าฐานะบวกอฐานะ ฐานะบวกอฐานะเนี่ยนะฐานะแปลว่าเหตุอฐานะแปลว่า ไม่ใช่เหตุ เอ่อเช่นว่าอะไรเป็นฐานะของอะไรเช่น กุศลเนี่ยเป็นฐานะแห่งสุขหรือแห่งทุกข์ กุศลเป็นฐานะแห่งสุข อกุศลเป็นฐานะแห่งทุกข์กุศลไม่ใช่ฐานะแห่งทุกข์เลยอกุศลไม่ใช่ฐานะแห่งสุขเลยการที่รู้เหตุว่าอะไรเป็นเหตุอะไรไม่ใช่เหตุอะไรเป็นปัจจัยอะไรไม่ใช่ปัจจัยเป็นต้นความรอบรู้อย่างเนี้ยอันนี้ยกตัวอย่างมาเรียกว่าฐานะอฐานะเนี่ยนะฐานาฐานญาณซึ่งรายละเอียดพิสดารก็คงจะได้กล่าวอีกต่อไปใน ถ้าเรียนไปจนถึงมหาสีหนาสูตรมัชฌิมนิกายช่วงวันเสาร์ในอนาคตปีหน้าอาจจะเรียนถึงเป็นต้นเนี่ยนะก็อาจจะมีการกล่าวถึงรายละเอียดโดยพิสดารบ้างแต่ตรงนี้ก็ถ้าพูดหมดก็ไม่ต้องไปไหนแล้วมันจะเป็นอะไรนะโทษพิสดารเกินไปอย่างที่ว่าจริงๆอะไร อันดับแรกนะญาณที่เป็นกำลังของพระพุทธเจ้าคือฐานาฐานญาณก็คือญาณที่พระองค์อย่างรู้ว่าอะไรเป็นฐานะของอะไรอะไรไม่ใช่ฐานะฐานะแปลว่าเหตุปัจจัยสมุทัยนิทานแดนเกิดอะไรเป็นแดนเกิดของอะไรอะไรไม่ใช่แดนเกิดของอะไรอะไรเป็นเหตุอะไรเป็นผลเหตุที่ถูกต้องผลที่ถูกต้องควรจะเป็นอะไร อย่างที่สองอตีตานาคตปัจจุปันนกรรมวิปากชานนญาณก็คือญาณที่สามารถกำหนดรู้ผลของกรรมสมาทานกรรมเหล่าใดที่เคยทำไว้แล้วในอดีตกรรมที่จะทำต่อไปในอนาคตและกรรมที่กำลังทำอยู่ในปัจจุบันกรรมเหล่าใดที่ทำแล้วให้ผลเช่นใดเมื่อไรอย่างไรแค่ไหนอันนี้พระองค์มีญาณญาณที่กำหนดรู้อย่างรู้กรรมและผลของกรรมว่ากรรมเหล่าใดเป็นทิฏฐธรรมเวชนียกรรมเป็นอุปชาเวชนียกรรมหรือเป็นอปราปรเวชนียกรรมกรรมเหล่าไหนให้ผลน้อยกรรมเหล่าไหนให้ผลมาก หรือว่าอย่างเช่นอีกในหนึ่งก็บอกกรรมในอดีตให้ผลในอดีตกรรมในอดีตให้ผลในปัจจุบันกรรมในอดีตก็จะให้ผลต่อไปในอนาคตกรรมในปัจจุบันให้ผลในปัจจุบันกรรมในปัจจุบันจะให้ผลต่อไปในอนาคตกรรมอนาคตจะให้ผลต่อไปในอนาคตเนี่ยนะอีกในหนึ่งหรืออีกในหนึ่งก็บอกว่าอย่างที่เราเห็นได้ยินเป็นต้นจักขุวิญญาณโสตวิญญาณ การมีชีวิตอายุยืนยาวทำกรรมเหล่านี้ทำตั้งแต่เมื่อไรอย่างไรเป็นต้นเนี่ยก็นั่นแหละ ก็เท่ากับอะไรนะถ้าเป็น เป็นคนพิเศษก็เหมือนว่าร่างกายของเรานี่เจริญด้วยอาหารใช่ไหม เรารู้ใช่ไหมว่าร่างกายเจริญด้วยอาหาร แต่เราดึงผมออกมาแล้วรู้ไหมว่าอันนี้ตัวอาหารอะไรทำให้มันมีผมแล้วกินตั้งแต่เมื่อไรทานเมื่อไรอย่างไรเป็นต้นเนี่ยนะตอบได้หมดเลยขนาดนั้นไหม ไม่ได้แต่เรารู้ว่าเป็นผลของอาหารใช่ไหมใช่ของหมู่สัตว์ทั้งหลายทั่วๆไปก็จะรู้แค่นั้นแหละแต่ว่าไม่ได้ว่ารู้ละเอียดว่าเมื่อไรอย่างไรแค่ไหน เลือดสมมติว่าเจาะเลือดมาหนึ่งซีซีเนี่ยนะ หรือหนึ่งกระปุกขึ้นมาแล้วบอกเลยว่าเลือดเม็ดนี้ จากอาหารมื้อนั้นจากน้ำแก้วนี้ผสมกับตรงนั้นเมื่อนั่นมาประกอบกันอย่างนั้นถามว่าเล่าได้บอกทั้งหมดไหมแต่ถามว่าถ้าไม่มีอาหารเป็นต้นจะมีสิ่งเหล่านี้เป็นต้นไหมบอกไม่มี แต่ว่าสามารถที่จะสาวแบบละเอียดจำแนกแยกแยะเหตุผลโดยประการทั้งปวงเช่นกรรมวิบากเช่นว่าผมเหล่านี้อย่างพระพุทธเจ้าบอกได้เลยผมเนี่ยเส้นผมที่คุณมีเส้นผมแบบนี้คุณทำกรรมอะไรมาทำเมื่อไรอย่างไรแค่ไหนและมันจะให้ผลต่อไปอีกแค่ไหนอย่างไร นะผิวพรรณแบบนี้ทำกรรมอะไรมา ผิวแบบนี้ทำกรรมมาเมื่อไรอย่างไรแค่ไหนและกรรมเหล่านี้ผิวอย่างนี้จะมีผลต่อไปอีกนานขนาดไหนเป็นต้นแต่พระพุทธเจ้าจะตอบได้หมดเลยแต่ว่า ทั่วๆไปก็เป็นวิสัยของพระพุทธเจ้าถ้ามานั่งจำแนกอย่างนั้นก็ไม่ต้องจบต้องสิ้นเอาเป็นว่าพระพุทธเจ้าทำกรรมอะไรมาจึงมีมหาปุริสลักษณะดีกว่าว่างั้นถ้าอย่างนั้นน่าอัศจรรย์กว่าเรียนแล้วมีศรัทธาว่างั้น แล้วก็ต่อไปสัพพัทธคามินีปฏิปทาญาณแปลว่าญาณที่กำหนดรู้ทางที่ไปสู่ภูมิทั้งปวงว่าเออถ้าแกทำตัวแบบนี้นะกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมแบบนี้ประตูนรกว่างั้นนะเนี่ยคือทางไปสู่นรกกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมแบบนี้นี่ทางเปรตกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมแบบนี้เดรัจฉานต่อไป นะทำตัวแบบนี้พฤติกรรมแบบนี้แนวความคิดแบบนี้ต่อไปมนุษย์ พฤติกรรมแบบนี้ทำตัวแบบนี้ต่อไปเทวดาแล้วก็ไล่เลยว่าทำตัวแบบนี้พูดแบบนี้คิดแบบนี้ทำแบบนี้จ่าตุ่มทำตัวแบบนี้พฤติกรรมแบบนี้อยู่ดาวดึงยามาดุสิตนิมมานารดีหรือไปสู่พรหมโลกหรือถ้าปฏิบัติตามอริยมรรคอันประกอบไปด้วยองค์แปดเช่นนี้ปรินิพพาน พระองค์รู้หมดเลยว่าถ้าพฤติกรรมคำพูดแบบนี้จะมีผลต่อไปในอนาคตอย่างไรเนี่ยญาณที่อย่างรู้อันนี้เรียกว่าสัพพัทธคามินีปฏิปทาญาณญาณที่เรียกว่าสัพพทะก็แปลว่าโดยประการทั้งปวงเนี่ยนะในข้อปฏิบัติที่ไปสู่คติห้านรกเดรัจฉานเปรตมนุษย์เทวดาหรือ ปฏิปทาก็คือทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาคืออริยมรรคอันประกอบไปด้วยองค์แปดพระพุทธเจ้าจึงเป็นผู้รู้ทางเป็นผู้ฉลาดในหนทางเป็นผู้บอกทาง มันก็บอกทางทุกชนิดทางแห่งคติและทางให้พ้นจากคติสาวกทั้งหลายเป็นผู้เดินตามทางเหล่านั้นที่พระพุทธเจ้าแนะนำ อันนี้ก็เป็นกำลังอย่างที่สามของพระพุทธเจ้าเรียกว่ากำลังที่อย่างรู้ว่านี้เป็นทางไปสู่ที่ไหนเนี่ยนะ ต่อไปสี่อเนกธาตุนานาธาตุโลกชานนญาณ ญาณที่กำหนดรู้โลกรู้ธาตุเป็นอเนกแล้วก็ธาตุต่างๆกันคือรู้ธาตุของของธาตุเนี่ยนะเช่นปฐวีธาตุมีลักษณะอย่างไรอาโปธาตุเตโชธาตุปฐวีต่างจากอาโปอย่างไรแล้วสมมติว่าต้นไม้เอามาต้นหนึ่งเลยธาตุเหล่านี้มีพระองค์ประกอบอะไรบ้างแล้วทำไมต้นไม้ชนิดนี้ ทำไมมะนาวจึงเปรี้ยวอธิบายได้นะว่าทำไมมะนาวจึงเปรี้ยวทำไมสะเดาจึงขมทำไม ดอกทานตะวันมันจึงหันหน้าไปอย่างนี้หรือทำไมคนเนี้ยคิดอย่างนี้เพราะอะไร เรียกว่าญาณที่สามารถอย่างรู้ว่าธาตุเช่นจักขุธาตุทำไมตาคนนี้จึงตาเหลือกตาเหลตาเขตาเอียงเป็นต้นนะนะแยกได้หมดเลยว่าตาแค่นี้ทำไมมันเห็นได้ขนาดนี้ความแตกต่างแห่งธาตุความหลากหลายแห่งธาตุเช่นธาตุหนึ่งธาตุสองธาตุสามธาตุสี่ธาตุหกธาตุสิบแปดเนี่ยนะแล้วก็ธาตุเหล่านั้นทั้งที่เป็นสังคตะธาตุและอสังคตะธาตุเรียกว่าฉลาดแยกแยะในความเป็นเป็นความต่างๆของธาตุ อันนี้ก็เป็นกำลังอย่างหนึ่งของพระพุทธเจ้าเนี่ยถ้าไม่มีกำลังเหล่านี้ก็ไม่รู้จะไปทำอะไรได้นะเนี่ยอย่างที่ห้านานาธิมุติกญาณญาณที่กำหนดรู้อธิมุตคืออัธยาศัยทั้งหลายของสัตว์เนี่ยนะว่าอันนี้อัธยาศัยดีหรืออัธยาศัยเลวอัธยาศัยปาณาติบาตหรือเว้นจากปาณาติบาต เรียกว่าอัธยาศัยนักฆ่าหรือนักปล่อย อัธยาศัยนักโกงหรือว่าไม่โกงเนี่ยนะอัธยาศัยกาเมหรือไม่กาเมอัธยาศัยมุสาหรือไม่มุสาอัธยาศัยพุทธวาจาหรือไม่พุทธวาจาเรียกว่าอัธยาศัยเขาเป็นไปอกุศลกรรมบทหรือกุศลกรรมบทเรียกว่าอัธยาศัยดีหรืออัธยาศัยชั่วแล้วก็มาย่ออีกว่า สัตว์ทั้งหลายที่มีอัธยาศัยชั่วก็คบกับพวกมีอัธยาศัยชั่ว ผู้มีอัธยาศัยดีก็คบกับคนมีอัธยาศัยดีในอดีตนะคนเลวก็คบคนเลวอนาคตต่อไปคนเลวก็คบคนเลวปัจจุบันนี้คนเลวก็คบคนเลวอย่างขี้เมาก็คบแต่ขี้เมาอะไรวะนะเพราะไปนั่งคนกั้งกินเหล้ากับคนไม่เมาได้ที่ไหนใช่ไหมพอเลิกเมาปั๊บก็ต้องหาพวกใหม่แล้วนะมันก็เป็นไปตามธาตุอย่างนั้นนะเรียกว่าเป็นไปตามธาตุจริงๆตามอัธยาศัยพวกเพ้อเจ้อจะเข้าไปหาด้วยกันก็เหมือนกับน้ำจะไหลไปรวมกันนะคนธาตุใกล้กันมันก็จะเข้าไปสู่รวมกันเรียกว่าธาตุมันเป็นไปตามธาตุแต่ถ้าธาตุมีธาตุตัวหนึ่งที่มาเป็นตัวแปรปั๊บมันก็ไหลไปหาธาตุแนวเดียวกันอีกก็อย่างเช่นกลุ่มทิฏฐิแบบใดก็จะไปรวมกันทิฏฐินะหมายความว่ากลุ่มปาณาติบาตก็จะไปรวมกันกลุ่มปาณาติบาตพวกกลุ่มอทินนาทานก็ไปรวมกันกลุ่มกาเมก็ไปรวมกันกลุ่มมุสากลุ่มสุรากลุ่มอภิชากลุ่มพยาบาทกลุ่มมิจฉาทิฏฐิก็ไปรวมกันกลุ่มเว้นกลุ่มผู้มีศีลเป็นต้นมันก็จะไปรวมรวมรวมกันเรียกว่ามันเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่อดีตอดีตเมื่อก่อนมันก็เป็นอย่างนี้แหละต่อไปอนาคตมันก็เป็นไปตามธาตุ นานาธิมุติกยานเนี่ยเป็นไปตามอธิมุตคือเป็นไปตามจริตอัธยาศัยมันเป็นที่เราเสมอกันด้วยธาตุอย่างนั้นนะ อย่างที่หกอาสยานุสยญาณตรงนี้ก็บวกอินทรียโปรปริยติญาณด้วยเนี่ยนะแสดงว่าเป็นพุทธจักษุ เป็นพุทธจักษุของพระองค์ที่ยังรู้ความยิ่งความหย่อนแห่งอินทรีย์หมายว่าคนนี้มีศรัทธามากหรือศรัทธาน้อยรู้เลยคนนี้เพียรมากหรือเพียรน้อยคนนี้สติมีมากหรือมีน้อยคนนี้มีสมาธิมากหรือสมาธิน้อยคนนี้มีปัญญามากหรือปัญญาน้อยแยกแยะออกเบ็ดเสร็จหมดเลยคนนี้บรรลุได้หรือบรรลุไม่ได้ไอ้ที่บรรลุได้ต้องบ่มนานขนาดไหนใช้เวลาขนาดไหนใช้คำสอนขนาดไหนใช้เทศนาขนาดไหนจะบรรลุได้เมื่อไหร่อย่างไรหรือบรรลุได้แค่ไหนอันนี้เป็นอาสยานุสยญาณของพระพุทธเจ้าวิจัยเบ็ดเสร็จหมดแล้วจึงสอน ของเราสอนดูก่อนแล้วค่อยว่าอีกที เรียกว่าเรียนลองเรียนดูก่อนก็แล้วกันถ้าไม่ไหวก็เลิกนะอย่างเงี้ยนะเขาว่าเงี้ยนะถ้าเป็นของพระพุทธเจ้าเนี่ยหมายความว่าทุกอย่างเนี่ยเรียกว่าสำรวจตรวจตราตรวจสอบเบ็ดเสร็จหมดแล้วจึงค่อยทำมันพระพุทธเจ้าสอนแล้วพลาดไม่มีเนี่ยนะ เพราะว่าพระองค์เนี่ยเขาทายอย่างว่านะบำเพ็ญบารมีเพื่อทำกิจเหล่านั้นโดยตรงเพราะฉะนั้นพระองค์ก็ทำกิจเสร็จแล้วพระองค์ก็ล่วงลับไปเหมือนอย่างว่าดวงอาทิตย์ส่องสว่างในโลกเรียกว่าสุดสุดเปล่งที่จะเปล่งแสงสุดแล้วก็ลับไปฉันใดพระพุทธเจ้าก็เหมือนกันทำความรุ่งเรืองทำความเจริญให้แก่โลกพระองค์ก็เสด็จไปดีแล้วสุขโตว่างั้น นี้ต่อไป ญาณที่เรียกว่าฌานวิโมกขสมาธิสมาปัตติสังกิเลสโวทานะวุฒานะยถาภูตญาณ แปลว่า ญาณที่สามารถกำหนดรู้ตามความเป็นจริงว่าความเศร้าหมองบริสุทธิ์และก็การออกจากฌานวิโมกข์สมาธิและสมาบัติแปลว่าฌานเนี่ยนะว่าอันนี้เป็นความเศร้าหมองของปฐมฌานอันนี้เป็นความ วิเศษภาคิยะของปฐมฌานอันนี้เป็นวิเศษขึ้นของปฐมฌานถ้าคุณเจริญฌานแบบนี้เศร้าหมองถ้าทำแบบนี้ผ่องแผ้ว อันนี้เป็นการวิธีเข้าฌานอย่างนี้วิธีการดำรงอยู่ในฌานอย่างนี้วิธีการออกจากฌานของปฐมฌานทุติยฌานหรือสมาบัติแปด นะถ้าทำอย่างนี้จะได้สมาบัติเช่นนี้ทำแบบนี้คิดแบบนี้ดำรงอยู่ในสมาบัติเหล่านี้ได้คิดแบบนี้ทำแบบนี้สมาบัติเศร้าหมองทำแบบนี้เจริญแบบนี้สมาบัติผ่องแผ้วยิ่งยิ่งขึ้นไปเรียกว่ารู้วิธีเจริญรู้อะไรเป็นความเศร้าหมอง อีกในหนึ่งก็บอกว่ารู้ว่าอะไรเป็นความเศร้าหมองของความคิดอะไรที่สามารถทำให้ความคิดบริสุทธิ์ขึ้นคิดยังไงความคิดจะบริสุทธิ์ขึ้นรู้จักเหตุรู้ปัจจัยของสมาธิ ของฌานวิโมกขสมาธิและสมาบัติเช่นปฐมฌานทุติตติจตุถะปัญจมะเป็นต้นนะนะรูปฌานอรูปฌานหรือวิโมกขวิโมกขแปดหรือว่าสมาธิสมาธิมีวิตกวิจารสมาธิไม่มีวิตกวิจารสมาธิที่ไม่มีวิตกมีแต่วิจารหรือว่าสมาธิมีองค์ห้าเป็นต้นหรือสมาบัติเนี่ยนะรูปฌานสมาบัติอรูปฌานสมาบัตินิโรธสมาบัติผละสมาบัติสมาบัติเหล่านี้มันเศร้าหมองเพราะอะไรมันบริสุทธิ์เพราะอย่างไรเข้าสมาบัติเหล่านี้ได้อย่างไรออกจากสมาบัติเหล่านี้ได้อย่างไรพระองค์รู้อย่างนี้แหละเรียกว่าญาณที่เป็นกำลังของพระองค์อย่างที่เจ็ดชื่อเต็มยศว่า ชานะวิโมกขสมาธิสมาปฏิสังกิเลสโวฐานะวุฒานะยะถาภูตญาณ เรียกว่าอะไรนะฌานก็บวกฌานบวกวิโมกข์บวกสมาธิบวกสมาบัตินะก็คือคุณธรรมหนึ่งฌานสองวิโมกข์สามสมาธิสี่สมาบัติส่วนสังกิเลสก็คือความเศร้าหมองของฌานวิโมกข์สมาธิสมาบัติโวทานก็แปลว่าความผ่องแผ้วของฌานวิโมกข์สมาธิสมาบัติวุฒานะว่าเข้าฌานออกฌานได้อย่างไรเข้าวิโมกข์ออกวิโมกข์อย่างไรเข้าสมาธิออกสมาธิอย่างไรเข้าสมาบัติออกสมาบัติได้อย่างไรพระองค์รู้สิ่งเหล่านี้ตามเป็นจริงอันนี้เป็นกำลังข้อที่เจ็ดของพระองค์เนี่ยนะ ที่สามารถปฏิญาณว่าเป็นศาสดาของโลกได้เนี่ยนะประกาศพรหมจักรให้เป็นไป ส่วนญาณที่แปดที่เป็นกำลังของพระพุทธเจ้าเรียกว่าปุพเพนิวาสานุสติญาณ พระองค์เนี่ยมีปัญญาที่ระลึกชาติในหนหลังได้หนึ่งชาติสองชาติสามชาติเป็นต่อถึงหลายแสนชาติหลายสังวัตกับวิวัตกับหลายหลายมหากัปหรือแม้กระทั่งหลายหลายอสงไขยกัปเป็นต้นว่าสมัยนั้นอ่ะคนนั้นมีชื่ออย่างนั้นมีโคดอย่างนั้นมีนามสกุลอย่างนั้นเช่นถ้าใครเรียนพุทธวงศ์นี่จะรู้ดีว่าพุทธวงศ์เนี่ยพระองค์แสดงด้วยปุพเพนิวาสานุสติญาณสามารถระลึกของพระองค์เองก็ได้ของบุคคลอื่นทั้งหมดก็ได้เนี่ยนะเรียกว่าอยู่ด้วยความประสงค์ของพระองค์ว่าประสงค์จะรู้หรือไม่แต่ที่สำคัญว่าความรู้ทั้งหมดจะเป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่เราสัตว์หรือไม่เท่านั้นเอง ข้อที่เก้าก็คือจุตูปปาตญาณญาณที่สามารถกำหนดรู้จุติและอุบัติของสัตว์ทั้งหลาย หมายความว่าว่าจุติเมื่อไหร่แล้วปฏิสนธิเมื่อไหร่อย่างไรที่ไหนและกรรมเหล่าใดนำไปสู่ปฏิสนธิณที่ต่างๆว่าเช่นว่าผู้ที่ประกอบความชั่วด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ เป็นมิจฉาทิฏฐิติเตียนพระอริยะสมาทานทำกรรมด้วยมิจฉาทิฏฐิเบื้องหน้าแต่กายเพราะกายแต่เข้าสู่อบายทุคติวินิบาตนรกหรือตรงกันข้ามเนี่ยนะว่าเป็นผู้ที่ทำความดีประพฤติสุจริตด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจไม่ติเตียนพระอริยเจ้าเป็นสัมมาทิฏฐิทำกรรมด้วยสัมมาทิฏฐิเบื้องหน้าแต่กายเพราะกายแต่เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์แล้วก็กรรมที่ทำไปให้ผลอยู่นานแค่ไหนอะไรยังไงเคลื่อนจากมนุษย์ไปเกิดที่ไหนได้บ้างเช่นว่าเคลื่อนจากนรกมาเกิดที่ไหนได้บ้างเคลื่อนจากมนุษย์ไปเกิดที่ไหนได้บ้างเคลื่อนจากเทวดาไปเกิดที่ไหนได้บ้างเคลื่อนจากพรหมไปเกิดที่ไหนได้บ้างเป็นต้นอย่างที่พระองค์กล่าวไว้ในอังคุตตรนิกายว่า สัตว์ทั้งหลายนะเคลื่อนจากนรกโดยที่มาเป็นมนุษย์เป็นเทวดาน้อยแต่เคลื่อนจากนรกไปสู่นรกเปรตอสุรกายเดรัจฉานมากกว่า กลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่สองผู้ที่เคลื่อนจากเปรตแล้วมาเกิดเป็นมนุษย์เทวดาน้อย มาเป็นนรกเปรตอสุรกายเดรัจฉานมากกว่า แล้วก็อย่างที่สามบอกว่าพวกที่เกิดในเดรัจฉานจะมาเกิดเป็นมนุษย์เป็นเทวดาน้อยโดยมากไปนรกเปรตอสุรกายเดรัจฉานมากกว่าทีนี้มนุษย์เหมือนกันว่ามนุษย์ที่จะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์เป็นเทวดาอีกน้อยกลับไปสู่นรกเปรตอสุรกายเดรัจฉานมากกว่าเทวดาทั้งหลายกามาวจรเทวดาที่จะกลับมาเป็นมนุษย์เป็นเทวดามีน้อยกลับไปสู่นรกเปรตอสุรกายเดรัจฉานมากกว่าเว้นแต่พรหมพรหมนี่มาสู่สุคติแต่ว่ามาเป็นมนุษย์แต่ว่าต่อจากมนุษย์ไปแล้วไปไหนอีกเรื่องหนึ่งแล้วนะมนุษย์เนี่ยมันเป็นเรียกว่าทางมันโอ้ย ซับซ้อนมากนะถ้าเดินหลุดไปทีหนึ่งก็เหมือนทางบนกรุงเทพนี่แหละ ถ้าไม่ชำนาญทางไม่รู้จะหลุดที่ไหนก็ไม่ทราบเนี่ยนะจะไปเหนืออยู่ดีๆเอาไปภาคใต้เรียบร้อยแล้วก็ได้เนี่ยนะเพราะว่ามันจะวนมันจะวนไปขวาใช่ไหมของเราจะไปขวาด้านออกซ้ายก่อนแล้วอ้อมมาจึงมากลับมาขวาได้ถ้าเป็นแบบถนนแบบบ้านนอกไปที่ไหนมันขวาที่เดียวแล้วก็เสร็จแล้วใช่ไหมแต่ถนนทางเนี่ยมันไม่ใช่ถ้าคุณจะไปขวาคุณต้องออกซ้ายก่อน แล้วอ้อมแล้วกลับมาขวาได้ไงนะโอ้อะไรเยอะแยะไปหมดเลย ยิ่งกว่าวังน้ำวนอีกนั้นมนุษย์เนี่ยมนุษย์เนี่ยเป็นอย่างนั้นจริงๆว่ามนุษย์เนี่ยถือว่าจะไปไหนก็ได้ คือมันแล้วแต่ว่าจะเรียกว่าในทิศแปดทิศเนี่ยนะจะหมุนตัวเองจะเดินไปไหนก่อนก็ได้ เลือกทำเลือกพูดเลือกคิดได้ไหมมีสิทธิ์ไหมปัญหาว่าไม่ใช้สิทธิ์ในความเป็นมนุษย์เนี่ยเรียกว่าไม่ใช้สิทธิ์ในความเป็นมนุษย์ยอมจำนนให้กิเลสหมด นี่ต่อไปอาสวัคยญาณญาณที่รู้วิธีทำอาสวะให้สิ้นเช่น โสดาปฏิมรรคทำทิฏฐาสวะให้สิ้นอนาคามีมรรคทำกามาสวะให้สิ้นอรหัตตมรรคทำ ภวาสวะและอวิชชาสวะให้สิ้นไปเนี่ยนะเรียกว่าอาสวัคยญาณพระพุทธเจ้ายังรู้ญาณทั้งสิบประการญาณทั้งสิบประการเหล่านี้แหละเป็นกำลังของพระพุทธเจ้าเนี่ยนะตั้งแต่ฐานาฐานญาณอตีตานาคตปัจจุปันนกรรมวิปากชานนญาณสัพพทคามินีปฏิปทาญาณอเนกธาตุนานาธาตุโลกชานนญาณเป็นต้นเนี่ยนะ โอ้สาบาลีทั้งหมดเลยนะ ญาณเหล่านี้เป็นกำลังของพระพุทธเจ้าพระญาติทั้งหลายเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายไม่รู้หรอกพระพุทธเจ้ามีกำลังปัญญาอย่างไรเนี่ยนะ ก็เอ่ยแต่ชื่อนี่ก็ยังไม่ค่อยจะรู้เลยนะจะกล่าวไปยายถึงว่าท่านญาณเหล่านั้นขีดความสามารถขนาดไหนจากขนาดไหน เรียกว่าคนตาบอดไม่ใช่อยู่ในวิสัยของที่จะเข้าใจว่าไอ้คนตาดีนี่มันเห็นได้แค่ไหนสมมติถ้าเกิดมาตาบอดบอดสนิทบอดมืดมิดมาเลยเนี่ยนะเล่าให้ฟังว่าเออคนเขามีตานะเขาดูอย่างนี้นะเขาจะดูสีขาวสีเหลืองสีดำสีแดงดูสีวิจิตรขนาดไหนก็ได้ดูสูงดูต่ำดูยังไงก็ได้คนตาบอดเกิดมาฟังบอกฟังไม่เข้าใจ ว่าคุณพูดอะไรฉันใดเนี่ยนะคนที่มีโมหะฟังเรื่องญาณก็ฟังยากอย่างนั้นแหละ เอาถามว่าถ้าเรารู้ว่าเรามีโมหะแล้วทำยังไงจำนนไปเลย ยอมรับด้วยดีว่าโอ้ย วันนี้ทำไมเขลาแท้ขอต่อต่อไปบุญกุศลคุณงามความดีเหล่าใดก็โชจงเป็นไปให้มีปัญญาด้วยเถอะเนี่ยนะเออถ้าทำบุญแล้วตั้งความปรารถนาเพื่อให้มีปัญญาเขาเรียกอะไร เขาเรียกว่าคนที่มีอโมหัตถยาศัยนั้นต่อไปเขาจะสั่งสมความไม่โง่เขลาเนี่ยนะสั่งสมความรู้ต่อไปก็ขอให้มีความรู้แต่ที่สำคัญจะต้องเห็นโทษของความไม่รู้ให้มากแต่มันก็มีบางพวกนะบางพวกก็บอกเออก็เราเอ้าก็ไม่รู้ไม่เห็นจะเป็นไรเลยเขาว่างั้นแต่ถ้าอย่างนี้ก็อนุรักษ์ได้ขนาด <laughs> อนุรักษ์ได้ดีเยี่ยมแต่ว่าถ้าไม่รู้ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยเนี่ยนะ พวกนี้ก็อนุรักษ์ไป อธิบายว่าก็เพราะเหตุที่พระญาติทั้งหลายไม่รู้ว่ากำลังของพระพุทธเจ้าหรือพระพุทธคุณเนี่ยนะ เป็นอย่างไรก็ไม่รู้อาศัยแต่ความที่ตนเนี่ยเป็นคนแก่ แก่เปล่าเฉยๆแก่เพราะอะไรก็บอกว่า ในคาถาธรรมบทก็บอกว่าเหมือนกับโคที่ กินแต่หญ้าเนื้อหนังมังสาก็เจริญเอาเจริญเอาฉันใดคนที่บางทีอายุมากขึ้นก็สติปัญญาก็ไม่ได้เจริญอะไรหรอกเรียกว่าโตฟักโตแฟงโตแตงกวาเป็นต้นเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นญาติเราเนี่ยโตแต่แบบเรียกอายุมากแบบนั้นเฉยๆแต่ก็ไม่ไหว้เราผู้เจริญที่สุดผู้ประเสริฐที่สุดในโลกไอ้ที่ไม่ไหว้เนี่ยข้างในไม่มีอะไรมีแต่ลมพองในใจอย่างเดียวคือด้วยมานะเนี่ยนะลมมันลำพองด้วยมานะอย่างเดียวเท่านั้นจริงๆไม่ใช่มีคุณธรรมอะไรหรอกเนี่ยนะ ฉะนั้นธงคือมานะของพระญาติเหล่านั้นมีอยู่เราจะรานมานะเราจะทำลายมานะเพื่อแสดงธรรมเพื่อจะให้พระญาติได้ไหว้เรา บอกว่าพุทธพลังก็คือพุทธานุภาพญาณวิเศษของพระพุทธเจ้าอนุตตรังไม่มีอะไรอื่นจะยิ่งกว่า พระองค์ก็เลยเนรมิตสถานที่จงกรมเรียกว่าจังกมนังสถานที่จงกรมสถานที่เดินกลับไปกลับมาแต่ไม่ใช่ที่เดินสี่ศอกเดินกลับไปกลับมาก็เมาหัวเป็นลมอยู่ตรงนั้นนะแต่หมายความว่าที่เนี่ยพระพุทธเจ้าเดินที่จงกรมเนี่ยเนรมิตยาวขนาดไหน แค่หมื่นโลกธาตุเนี่ยนะถือว่าเอาหมื่นโลกธาตุเนี่ยแต่เรียกว่า มันเหมือนกับ ทางด่วนแบบพิเศษเรียกอะไรนะ พวกโทเวพวกอะไรเนี่ยก็มีเสามันจะมีเสาใช่ไหมเสามาตั้งตั้งแล้วก็จะมีเพราะนั้นราง อันนี้ก็พระองค์เนี่ยเนรมิตที่จงกรมฉันนั้นนั่นแหละแต่ว่าเสาเนี่ยที่จงกรมมันมีอยู่ใช้เขาสิเนรุหนึ่งหมื่น เนี่ยใช้เสาสิเนรุเนี่ยวางเรียงกันหนึ่งหมื่นแล้วก็มีจันทันมาวางพาดแล้วก็เนรมิตเป็นรัตนจงกรมเนี่ยเดินกลับไปกลับมานั่นแหละ ที่จงกรมเนี่ยเราเดินเป็นหมื่นโลกธาตุเนี่ยนะ ทีนี้โรงโรงจงจงกรมมันนั้นเนี่ยทำด้วยสัพพรัตนมันดิตังก็คือตกแต่งด้วยรัตนะ เพราะให้เกิดความยินดีสิบอย่างเช่นเอาแก้วมุกดาแก้วมณีไพฑูรย์สังศิลาประพานเงินทองและแก้วลาย พวกเหล่านี้เป็นต้นนี่แหละมามาเป็นองค์ประกอบในการสร้างโรงจงกรมเรียกว่าใช้วัสดุคือแก้วมุกดาแก้วมณีแก้วไพฑูรย์สังศิลาประพานเงินทองแก้วลายเป็นต้นเนี่ยนะพวกนี้แหละเป็นเครื่องรัตนะ เพราะฉะนั้น พอพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงดำริอย่างนี้แล้วว่าพระองค์จะเนรมิตโรงจงกรมเนี่ยนะ เทวดาทั้งหลายมีภูมิเทวดาเป็นต้นที่อยู่ในหมื่นจักรวาลก็มีใจบันเทิงพากันถวายสาธุการพระสังคีติกาจารย์ก็เลยกล่าวว่าภูมิเทวดาภาคพื้นดินชั้นจาตุมมหาราชดาวดึงยามาดุสิตนิมมานรดีปรนิมมิตวสวัสดีเหล่าเทวดาฝ่ายพรหมก็พากันร่าเริงเปล่งเสียงดังกึกก้องกึกก้องอันนี้ด้วยอะไร อนุโมทนาสาธุการเนี่ยนะ อธิบายว่าเทวดาที่อยู่ในอากาศได้ยินเสียงของเหล่าเทวดาที่อยู่บนภาคพื้นดินก็เปล่งเสียงดังต่อจากนั้นเทวดาเมฆหมอกเทวดาเมฆร้อนเมฆเย็นเมฆฝน เมฆลมเมฆฟ้าผ่ามีป่ะเนี่ยต่อจากนั้นเทวดาชั้นจาตุมดาวดึงยามาดุสิตนิมมานรดีปรนิมมิตวสวัสดีหมู่พรหมพรหมปุโรหิตมหาพรหมปริตาภาอปมานาภาภัสราปริตาภาอปมานสุภา สุภกินหาเวหัพลาอวิหาตปาสุทสาสุทสีอักนิฐาพรหมเหล่านั้นทั้งหมดนับตั้งแต่ภูมิเทวดาจนถึงพรหมชั้นสุทธาวาสสุดท้ายได้ยินเสียงก็เปล่งเสียงดังเทวดาและมนุษย์นาคเป็นต้นเหล่านั้นทั้งหมดในสถานที่ที่โสตายตนะรับฟังได้เว้นอสัญญสัตว์และอรูปาวจรสัตว์ มีใจตกอยู่ใต้อำนาจปีติก็แปลว่าทุกสัตว์มีปีติพากันเปล่งเสียงดังก้องสูงเล็บขึ้นนะก็อนุโมทนาสาธุการด้วยปีติและปราโมทย์เนี่ยนะ
โศกสมดับระทมด้วยพระธรรม